สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องรวยพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเพลินค่าย PG ในเกม แอสกาส เรามีทุนมา 1,000 บาท เราปรับ bet ไปที่ 40 บาท ไปดูกันเลยทุกคน scatter จะเข้าไหม scatter ต้องเข้า 4 ตัวนะคะ เกมเนี้ย ดูสิ จะรอดหรือจะร่วง โอ้โห แต่ว่าเบื้องต้นนี้ ยังได้น้อยอยู่นะทุกคน ขนาดมีตัวคูณนะเนี่ย <laughs> โอ้โห เกมเนี้ย 20 โอ้ย <laughs> ดูสิ ทุนเราลดลงมาแล้ว จะหมดแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ย 360ทุกคน โอ้ คูณ 10 โอ้เสร็จได้เท่าไหร่ 716 บาท โอ้โห ก็ยังดีนะเนี่ย โอ้ เพิ่มทุนขึ้นมาแล้วทุกคน นึกว่าจะรอด นึกว่าจะไม่รอด <laughs> ไปต่อ scatter เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้นะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเรายังได้คูณเยอะก็โอเคอยู่นะ โอ้ย 8 บาท โอ้ ทุกคนดูสิเมื่อกี้ โอ้ ไปต่อ อุ้ย 110 มาอีกไหม โอ้โห ไม่มีคูณทุกคน พอได้เยอะๆ ไม่คูณ 6 คูณ 2 40 แล้ว มาอีกไหม โอ้ย 40 แล้ว ยังไง ยังไง ได้อีกไหม โอ้โห โอ้โห คูณลงมา คูณลงมา 1,160 โอ้ ทุกคนดูสิ โอ้โห เสร็จได้เท่าไหร่ โอ้โห mega win โอ้โห 1,920 บาท โอเคทุกคนเราได้ไปทั้งหมด 2,656 บาท ก็ขอจบเกมไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเล่นเกมก็ add ไลน์มาที่ @mk123 ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย